มาสวัสดีครับผมมาวันนี้เราจะทำคลิปยาวสอนทำกับข้าวนะครับผมเนาะวันนี้ผมจะทำ แกงหน่อไม้ไม่ส้มนะครับผมอันนี้ผมซับเองทำเองดองสามวันแล้วครับผมส้มพอดีแล้วครับผมแกงใส่ไก่ครับผมทีเด็ดมันอยู่นี่ครับผมเห็ดถอบครับผม แล้วน้ำหน่อไม้ดองหน่อส้มนี่นะครับเนาะ ผมเอาล่าไว้นี่ครับเพราะเดี๋ยวมันก่อนมันส้มเกินนะครับเนาะแล้วมีอย่างครับ ต้นหอมผักชีต้มก่อครับผมไปไปทำกันเลยครับผมพริกแกงผมตำเองนะครับผมนี่เดี๋ยวผมบอกให้ครับตอนที่ผมพัดพริกแกงนะครับเนาะไปจุดแก๊สกันครับผม อ่ะตั้งแล้วกระทะห้อนพอแล้วครับผมอ่ะเอาน้ำมันเข้าใส่นิดหน่อยครับผมเพื่อเอามาพัดพริกนะครับเนาะ พริกแกงผมมีอย่างครับผมกะปิข่าตะไคร้นะครับผม กะปิข่าตะไคร้พริกแห้งกระเทียมครับผมแค่นี้แล้วครับง่ายๆครับผมไปลงไปพัดครับผมนี่ พัดไปเลยพัดให้พริกหอมก่อนนะครับผมเพื่อมันหอมเพื่อกินพริกออกแบบหอมฉุนๆนะครับผม ผมก็จะเอา ไก่ลงไปคั่วเลยครับไปพัดด้วยกันเลยครับนี่ มา อืมโอ้ มา พริกไก่หอมแล้วครับผมน้ำล้างโคกเขาใส่ครับนี่ เรียบร้อยผมก็จะเอาหน่อส้มครับ ลงไปพัดด้วยกันกำหนึ่งครับนี่แล้วเดี๋ยวก็เติมน้ำครับ อืม อ่าพัดกันครับผมเอาเข้าหึมเข้ากันเลยครับผม อ่ะมาครับผมนี่เดือดบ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 ดแล้วครับผม ผมก็จะเอาตะไคร้ที่เขาหั่นเป็นท่อนนะครับใส่เข้าไปครับผม น้ำ อันนี้ผมแบ่งมานะครับผมนะใส่เข้าไปครับ นะ ผมดองเกลือกับ น้ำน้ำเข้านะครับแค่นั้นแหละครับผม ไว้สามคืนครับ นี่ดูสีสันน่ากินแล้วครับ นี่ อืม รอตอนต่อไปครับผมรอน้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงครับผม อ้าวแกง หนอเดือดแล้วครับผมนี่โอ้หอมซอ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 ครับนี่พอครับผม มา ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับผมเห็ดถอบครับผม ใส่เข้าไปนี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเห็ดถอบใหม่นะครับเห็ดถอบปีนี้เลยครับผม นะ ใบมะกรูดใส่เข้าไป มาทีนี้โอ้คนครับรอมันสุกอย่างเดียวนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็มาใส่ผักใส่อย่างที่หลังแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับผม อ่าครับผมนี่ดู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  โอ้เห็ดถอบเหมาะขนาดครับ ขอจิ้มกันเด้อ เปรี้ยวได้ที่แล้วครับผม เดี๋ยวนี้เราใส่ผงนัวเข้าไปครับผม ผงปรุงรสอีกนิดนิดหน่อยครับผม อ่าพ่อเขาบอกต้องได้ใส่เกลือแล้วเมื่อกี้ผมเตรียมไว้แล้วเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ อ่าอย่างมันเค็มเพราะผมใส่ไอ้นี่ไว้แล้วเนาะครับเนาะ มาทีนี้ใส่เกลือไว้เรียบร้อยแล้วครับที่ตอนที่เขาตักไอ้ทำนอส้มนะครับไปพักเข้าใส่ครับ นี่ติดแก๊สครับทีนี้ครับผมอ่ามา ตักเสิร์ฟครับผม อ่ะนี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่เห็ดนอเห็ดถอบเป็นแกนเป็นแกนเลยครับผมมา ใส่เห็ดถอบกันครับผมของมักครับผม โอ้โหขอไปกินข้าวกันเลยครับเหมาะขนาด